โอเคครับ มาต่อ part 4กันเลยนะครับ กับ Never Alone นะครับ พบกับผมคุณชาญเหมือนเดิม ใน part ที่แล้วก็จัดการกับผู้ชายใจร้ายได้แล้วนะครับ ที่มันมาหักคอหมาเราแล้วทำให้หมาเรากลายเป็น ไอเด็กหน้าเตะที่บินอยู่เนี่ยนะครับ โอ้ด่านนี้ลมแรงอะดู โอ้ ลมแรงชนิดที่ว่าถ้าเราไม่ก้มเนี่ย ปลิวเลยนะครับ ดูขนาดไอ้วิญญาณหมาป่ามันยัง โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย หืม โกเลมเหรอ
Niviaqsiaġrualuum kaŋŋitkaa ivaqtanik
หญิงสาวได้พบเหมือนกับว่ามนุษย์ยักษ์นะ
iñukpasuumaruq. Ulimaqtuaqługu apun
เขาใช้อะไรสักอย่างทุบ
siamittaġaġniġaa.
ทำให้ น้ำแข็งแตกนะ
Aasii piksrunmik siḷamun
แล้วก็จอบขุด
siammayaaqtiłługu.
เพื่ออะไร
Siammayaaqtinmauŋ apun
ทุกครั้งที่เขาทำ อ๋อลมก็จะแรงเนี่ย
qanurimakkuaġaġigaa aasii
ต้นเหตุคือมึงนี่เอง
aganiuqtiłlugu tuŋaanun niviaqsiaġrualuum aimaaġviaŋun.
ทำให้เนี่ยพายุหิมะมันไปทางหมู่บ้านของเด็กสาวนะครับ
Tavra kaŋŋitkaa summan
ในสุดเธอก็ได้รู้สาเหตุแล้ว
aganiġuġuutilaama.
แล้วยังไงอะตัวแม่งใหญ่ขนาดนั้น
Qanuġlunga tatkiŋuaġniaqpik?
ต้องปีนขึ้นไปแบบเคโทส
Niviaqsiaġrualuk uqallaqhiaqtuq. Avlaitqaan, atautchikun majuġniaġikpuk.
เอาล่ะเพื่อน
Kiugaa
เราจะทำสิ่งนี้ด้วยกัน
tiġiganniaq.
หมาป่ากล่าว เดี๋ยวใจเย็นนี่หนู ต้องมาทำให้มันแตกก่อน เห็นน้ำแล้วถึงล็อกแมน ลงมานี่ ไต่ขึ้นนะ เฮ้อ ด่านนี้เน้นปีนนะ โอเครู้แล้วต้องเป็นจาพนมอีกแล้ว ลวง นี่มันสาวน้อยเอสกิโมหรือจาพนมเนี่ย อ้าวเชี่ย เฮ้ย โดดโอ้ยเกือบโดนหนาม โอ้โห นี่มันจะโดนบี้แล้วเนี่ย มันจะขึ้นไปถึงแล้วเนี่ย ซาด
Mayuqtuaġniallaġamiñ qaaŋanun iñukpasuum, niviaqsiaġrualuk isummiqsuq suluksrautilaamiñik.
มึงเองต้นเหตุ
Tigilikkumniaġuppukiaq ulimautaa, isumaruq.
ถ้าเกิดว่าแค่ขโมยที่เจาะของเขา
Nalunaitchuq agniqpaŋaiġisiruq.
พายุหิมะน่าจะสงบลงเด็กสาวคิดว่างั้น แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า โอ้ข่าวว่ากัน โอ้ ไอ้ยะ โอ้ยหวาดเสียว เอาเฮ้ย จะขโมยมายังไงวะ ทำได้แล้ว
Aqpaliuramik tikiññiaqtuġaa ulimautiqpak. Tigummaun ulimautiqpak aksraliktuk natqiḷaġataqhutik.
โอ้โหขโมยหนีเลย
Iñukpasuum malikataġaluaġaa aŋulaitkaa uqiḷavluni.
หนีทันเหรอ นั่นไงทันไม่ทันขึ้นอยู่กับกูนี่แหละ นึกต้องคอยเอากิ่งไม้พวกนี้หลบ นี่ถ้าเล่นสองคนนะแท็กทีมง่ายขึ้นหน้าเนี่ยนี่ต้องคอยสลับ โอ้ ชิบหายแล้ว ลืมรอลม อ้าวเชี่ย ว่าแล้ว พอขโมยเสร็จขวานมันเหลืออันนิดเดียว นี่เรากำลังผ่านในแต่ละฉากที่เราผ่านมาแล้วเนี่ย
Niviaqsiaġrualuk utiqtuq aimaaġvigmiñun. Aglaan iñukpasuum maliqhiruġaa.
เธอนำค้อนกลับมาที่หมู่บ้านนะครับ แต่ไอ้ยักษ์เนี่ยตามมาติดๆ
Uqaqhuni. Ulimautiga qairruq.
เอาคืนมาเนาะ
Niviaqsiaġrualuup
ผู้หญิงทุบลงไปที่
kautautigigaa ulimaun
หิน ย้อย เพื่อนนาเนี่ย
ipkiḷisaqalugu aasii
เพื่อทำลายไอ้ที่เจาะนะครับ
miḷuqsautivlugu iñukpasugmun.
แล้วก็โยนคืน
Quviatchakpailluni iñukpasuk iglaqtuqqaaqhuni
เขาดีใจมากแล้วก็ร้องเพลง
aturraqsiruq. Kunuksaajukaa
ดิงดะดิงดิงดอง
Ulimautiga qailliga uvlaakulliangia aniyuvi isigaa kisimia qiñiqpatin.
อะไรวะบอกพวกนี้มึงจะเจอเท้าคาริโบ
Niviaqsiaġrualuk iḷḷatitqiksuq
เด็กผู้หญิงก็กลับมาพบกับครอบครัว
aŋayuqaaġmiñun. Tiġiganniam nukatpiam uqallautigaa niviaqsiaġrualuk.
หมาป่าไอ้หมาจิ้งจอกบอกกับเด็กหญิงว่า
Iḷaanniñ iñuuniaġaluaġuvit,
ถ้าต้องการจะหาทางกลับบ้านอีกครั้ง
aullagagaluaġuvit,
ต้องทำเสียงกันหรอ
aisuliġuvit
แค่มองหาฉันนะ
itqaqsaġiŋa.
ฉันไปแล้ว
Aasii tavra tautugunaiqsuq tatpauŋa
แล้วก็มุ่งหน้าไป
taaqtuamun
ในความมืดมิดบนท้องฟ้า
silamun. Tavra tainna nasuum unipkaaġmaum tusaaŋagiga.
ฉันได้ยินดาวซูบอกเรื่องราวว่าอย่างนั้นล่ะ เอาจบแล้วเว้ย เย้ จบแล้วนะครับกับ Never Alone นะครับ เกมค่อนข้างจะสั้น แต่ว่าก็กระชับดีนะครับ โอเค ขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะครับ จนจบนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้ทีหลังนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตาม การแคชเกมอื่นๆของผมด้วยนะครับ คุณชาญทีวีไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน